นี่คือหมวกกันแดดรุ่นอัปเกรดที่ได้รับความนิยมเมื่อเร็วๆ นี้ ไม่เพียงป้องกันรังสีอัลตราไวโอเลตได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น คุณยังสามารถแขวนหน้ากากได้โดยตรงที่ปุ่มเล็กๆด้านข้างอีกด้วย คุณสลัดออกไม่ได้ในขณะเดียวกันก็ไม่บีบหู และหมวกใบนี้เบาและระบายอากาศได้ดี ไม่อมเหงื่อเมื่อสวมใส่ที่อุณหภูมิสูง สี่สิบ องศา ใส่ได้ในฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อนและฤดูใบไม้ร่วง มันจะไม่เสียรูปถ้าคุณพับตามต้องการ ใส่ในกระเป๋าเสื้อหรือกระเป๋าได้ การออกแบบสายรัดไม่สามารถปลิวได้ด้วยลมแรงระดับ สิบ เรียบง่ายและมีสไตล์แค่สวมหมวกกันแดดใบนี้ในฤดูร้อนก็พอแล้ว หมวกกันรังสี ยู วี แบบแห้งเร็วและระบายอากาศ ห้าสิบ ป้องกันรังสีอัลตราไวโอเลตได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์มาพร้อมกับฟังก์ชันหน้ากาก ไม่เพียงป้องกันแสงแดดแต่ยังทำให้ใบหน้าดูเล็กลงอีกด้วยคนดังชื่นชอบ หมวกกันแดดรุ่นเดียวกับดารา ขอบขนาดใหญ่ ทันสมัยและ match ง่าย ใส่แล้วทำให้หน้าเล็กลงสองเท่าทันที สวมใส่ออกเดินทาง นี่คือหมวกกันแดดรุ่นอัปเกรดที่ได้รับความนิยมเมื่อเร็วๆ นี้ ไม่เพียงป้องกันรังสีอัลตราไวโอเลตได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น คุณยังสามารถแขวนหน้ากากได้โดยตรงที่ปุ่มเล็กๆด้านข้างอีกด้วย คุณสลัดออกไม่ได้ในขณะเดียวกันก็ไม่บีบหู และหมวกใบนี้เบาและระบายอากาศได้ดี ไม่อมเหงื่อเมื่อสวมใส่ที่อุณหภูมิสูง สี่สิบ องศา ใส่ได้ในฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อนและฤดูใบไม้ร่วง มันจะไม่เสียรูปถ้าคุณพับตามต้องการ ใส่ในกระเป๋าเสื้อหรือกระเป๋าได้ การออกแบบสายรัดไม่สามารถปลิวได้ด้วยลมแรงระดับ สิบ เรียบง่ายและมีสไตล์แค่สวมหมวกกันแดดใบนี้ในฤดูร้อนก็พอแล้ว หมวกกันรังสี ยู วี แบบแห้งเร็วและระบายอากาศ ห้าสิบ ป้องกันรังสีอัลตราไวโอเลตได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์มาพร้อมกับฟังก์ชันหน้ากาก ไม่เพียงป้องกันแสงแดดแต่ยังทำให้ใบหน้าดูเล็กลงอีกด้วยคนดังชื่นชอบ หมวกกันแดดรุ่นเดียวกับดารา ขอบขนาดใหญ่ ทันสมัยและ match ง่าย ใส่แล้วทำให้หน้าเล็กลงสองเท่าทันที สวมใส่ออกเดินทาง สวยมาก ห้าสิบ ป้องกันรังสีอัลตราไวโอเลตได้มากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์